ขนาดเศรษฐกิจดิจิทัลไทยกันบ้างนะครับ เพราะเราบอกว่านี่คือกลจักรตัวใหม่นะครับของเศรษฐกิจด้วย ตอนนี้ขยายตัวขึ้นเรื่อยๆด้วย ขนาดไหนไปดูกันครับ บ้านเราถือว่าเป็นยักษ์ใหญ่นะครับในวงการเศรษฐกิจดิจิทัลในภูมิภาคเราเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ทีนี้มาดูรายงานกันบ้าง เป็นรายงานของ Economy เอส อี เอ คือ Southeast Asia สองพันยี่สิบสี่ จัดทำโดยใครบ้างครับ Google Temasek Bang and Company คาดการณ์นะครับว่าเศรษฐกิจดิจิทัลบ้านเรานี้เนี่ยนะครับจะมีมูลค่าสินค้าหรือว่า จี เอ็ม วี รวมเนี่ยนะครับ สี่หมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับในปีนี้ สองพันยี่สิบสี่ สะท้อนให้เห็นถึงการเติบโตอย่างก้าวกระโดดเลยในทุกภาคส่วนด้วยคำว่าหลายภาคส่วนเศรษฐกิจดิจิทัลมีหลายอย่างนะครับไม่ใช่แค่อีคอมเมิร์ซดูกันบ้างว่าไส้ในมีอะไรบ้างครับหนึ่งเลยอีคอมเมิร์ซเองนะครับถือเป็นดาวเด่นน่าจะเติบโต สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ สองหมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยแพลตฟอร์มยักษ์ใหญ่ไม่หยุดนิ่งในการพัฒนานวัตกรรม มีการผลักดันวิดีโอคอมเมิร์ซที่มาแรงแซงทางโค้ง สร้างประสบการณ์ช้อปปิ้งแบบ interactive ตอบโจทย์ผู้บริโภคยุคใหม่ สอง ครับมีอะไรอีก ภาคการท่องเที่ยวออนไลน์ครับเดินหน้าทะลุเป้าอัตราการเติบโตสูงสุดในภูมิภาคน่าจะแตะ หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐเติบโต สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยจากปีที่แล้ว ปัจจัยสำคัญครับมาจากนโยบายวีซ่าเชิงรุกครอบคลุม เก้าสิบสาม ประเทศ ไปดูบริการด้านทางการเงินดิจิทัลเองไม่น้อยหน้านะครับ Digital Payment น่าจะมีจำนวนธุรกรรมเนี่ยนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ โตได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ สินเชื่อดิจิทัลเองก็โตด้วยอัตรา ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ น่าจะมีสินเชื่อยอดคงค้างเนี่ย หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ สะท้อนให้เห็นนะครับว่าประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่สังคมไร้เงินสดอย่างเต็มรูปแบบไปแล้ว ที่น่าจับตามองเป็นพิเศษครับคือการก้าวกระโดดด้าน เอ ไอ ที่กำลังปฏิวัติภูมิทัศน์ดิจิทัลของบ้านเราครับโดยเฉพาะเขตกรุงเทพและปริมณฑลที่มีความต้องการสูงสุดไม่ว่าจะเป็นในแง่การศึกษาเรื่องของเกมการตลาดแบบนี้เป็นต้น การลงทุนโครงสร้างพื้นฐานสะท้อนความมุ่งมั่นนี้นะครับไปดูครึ่งปีแรกของปีนี้กันก่อนการลงทุนในศูนย์ข้อมูล หกพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐทำให้ความจุปรับตัวสูงขึ้น ห้าร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดในภูมิภาคประมาณ ห้า เท่าครึ่งนะครับภาพรวมดูสดใสครับแต่ว่าการลงทุนภาคเอกชนมีความท้าทายครึ่งปีแรกของปีนี้มีมูลค่าการลงทุนแค่ สองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ กระจุกตัวในบริการด้านการเงินดิจิทัลสะท้อนว่านักลงทุนต้องการเห็นแผนทางออกที่ชัดเจนของธุรกิจท่ามกลางความท้าทายของตลาดทุน นอกจากนี้ครับรายงานนี้โดยแจ็คกี้หวางนะครับ Country Director Google ประเทศไทยบอกว่าเศรษฐกิจดิจิทัลของไทยเองครับเติบโตแข็งแกร่งจากการสนับสนุนภาครัฐตั้งแต่โครงการ Digital Wallet ไปจนถึงกลยุทธ์ สี่ ปีของรัฐบาลที่ผลักดันประเทศไทยสู่การเป็นดิจิทัลฮับชั้นนำในภูมิภาค วิลลี่จางครับ partner ของ Bang and Company มองว่าเศรษฐกิจดิจิทัลของภูมิภาคเราเอเชียอาคเนย์เติบโตแข็งแกร่งครับมูลค่าสินค้ารวมและรายได้เติบโตในเลขสองหลักบ้านเราเองประเทศไทยมีบทบาทในแง่ของการขับเคลื่อนการเติบโตนี้และยังคงเป็นผู้นำในแง่พฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไปหลายๆอย่างครับนอกจากนี้บ้านเรานะครับจะเดินหน้าเป็นแหล่งบ่มเพาะด้าน เอ ไอ โครงสร้างพื้นฐานด้าน เอ ไอ ด้วย ตัวเลขการเติบโตหวือหวานะครับแต่คำถามก็คือว่าการลงทุนกับ หกพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐในศูนย์ข้อมูลและโครงสร้างพื้นฐาน เอ ไอ จะดึงดูดการลงทุนภาคเอกชนซึ่งตอนนี้อยู่ในระดับต่ำให้กลับมาคึกคักได้หรือเปล่าประเทศไทยจะสามารถรักษาความเป็นผู้นำด้านดิจิทัลท่ามกลางการแข่งขันที่ประเทศอื่นเขาก็ไม่นิ่งเฉยได้อย่างไรบ้างครับ
วันก่อนเพิ่งคุยกับคุณเล้งสิริวัฒน์จากทางด้านของ เอ็ม เอฟ อี ซี นะคะก็พูดเหมือนกันบอกว่าตัว Data Center เนี่ยที่มาลงทุนในบ้านเราจำนวนมากเนี่ยเราอาจจะดีใจมากไม่ได้นะคะเพราะว่าอย่าลืมว่ามันเป็น confidential ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นสายไฟหรือว่าวัตถุดิบทั้งหมดเนี่ยเขานำเข้าหมดเลยไม่ได้ใช้ local content นะคะแม้แต่บุคลากรเองก็น่าจะเป็นคนของบริษัทที่เป็นบริษัทแม่นั้นๆด้วยซ้ำนะคะดังนั้นเราอาจจะเห็นตัวเลขการเข้ามาลงทุนจริงมาใช้พื้นที่จริงนะคะแต่ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนั้น productivity ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยอาจจะไม่ได้มากขนาดนั้นนะคะส่วนอีกในหนึ่งธนาคารพาณิชย์บ้านเราต้องบอกว่าแข็งแกร่งมากจริงๆเพราะว่ามีระบบที่มีความปลอดภัยสูงแต่รู้หรือเปล่าว่าธนาคารพาณิชย์ของไทยเนี่ยก็จะไปใช้เทคโนโลยีของต่างประเทศที่เป็นแบรนด์ชื่อดังที่พูดชื่อไปใครก็รู้จักแต่แบรนด์เหล่านี้นะคะขึ้นค่าใช้จ่ายเนี่ยปีหนึ่งสี่ครั้งบางแบรนด์เนี่ยนะคะบางเทคโนโลยีเนี่ยขึ้นค่าใช้จ่ายทีเนี่ยหลักร้อยสองร้อยสามร้อยเปอร์เซ็นต์ก็มีต่อปีนะคะทำให้ต้นทุนธนาคารพาณิชย์สูงมากทีเดียวนี่ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ตอนนี้คนกลุ่มเทคเนี่ยเขาก็คุยกันพอสมควรนะคะว่าเอ๊ะประเทศไทยจะจัดการอย่างไรกับต้นทุนมหาศาลเพราะว่าถ้าเราเอา Data ขององค์กรใดองค์กรหนึ่งไปอยู่ที่เทคโนโลยีใดเทคโนโลยีหนึ่งแล้วเนี่ยการที่จะเปลี่ยนแปลงเนี่ยยิ่งยากนะคะแล้วก็เขาขึ้นราคาเท่าไหร่เราก็ต้องจ่ายและต้นทุนก็จะถูกผลักมายังผู้บริโภคอย่างเลี่ยงไม่ได้เช่นกันก็ถือว่าเป็นประเด็นที่อาจจะยังไม่ค่อยมีคนพูดถึงแต่ว่าอาจจะต้องเรสขึ้นมาเพื่อที่จะหาทางออกด้วยเหมือนกันค่ะพี่วิทย์
บ้านเราเป็น user nation
อืม
ระยะหลังได้ยินคำคำหนึ่งครับคือคำว่า technology neutrality
อ่า
กล่าวคือเราพึ่งพิงเทคโนโลยีค่ายใดค่ายหนึ่งประเทศใดประเทศหนึ่งไม่ได้
ค่ะ
แต่สำคัญมากต้องสร้างเทคโนโลยีของตัวเอง
อือฮึ
นะครับแต่ประเด็นก็คือว่าบ้านเราเนี่ยยิ่งวันยิ่งวันคนที่เรียน STEM Science and Technology Engineering น้อยลงทุกทุกวันตอนนี้ต่ำกว่าครึ่งแล้วนะครับ
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นการที่บอกเราอยากเป็นประเทศเทค แต่เรามีคนที่เรียนวิทยาศาสตร์น้อยแล้วบอกว่าเราเรียนอะไรก็ได้ มันคงไม่ใช่
ใช่ค่ะ
สัดส่วนต้องดีกว่านี้
อีกอย่างหนึ่งก็คือระบบราชการเนี่ยแหละจะเป็นตัวผลักดันสำคัญ
อ่า
ที่เขาเนี่ยจะสนับสนุนเทคโนโลยีไทยหรือเปล่าเพราะวันนี้ต้องถามว่าระบบราชการไทยใช้เทคโนโลยีอะไร
อ่า โอ้ถูกต้อง และใช้กฎหมายอนาล็อกอยู่ไง
ถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นมีหลายประเด็นทีเดียวนะคะในเรื่องเทคโนโลยีที่เราจำเป็นต้องปรับไม่งั้นเราก็จะกลายเป็นผู้ใช้แล้วก็ถูกบังคับให้จ่ายแพงขึ้นทุกปีพี่เล้งเนี่ยเขาใช้คำว่าถูกปล้นเลยด้วยซ้ำเพราะเขาให้เราจ่ายเท่าไหร่เราก็ต้องจ่ายเพราะข้อมูลเราอยู่กับเขา
โอ้ เพราะเราพึ่งกับเขาพึ่งกับเขาอยู่
ถูกต้องนะคะอันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจน่าตามกันต่อค่ะ
ทีนี้เราไปดูเรื่องของ อีคอมเมิร์ซบ้านเราบ้างนะครับว่ากุญแจในการที่จะล็อกใจลูกค้านั้นนะประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับจากเวทีของ White Side Research Discovery นะครับ อี พี เจ็ด ภายใต้หัวข้อที่มีชื่อว่า Unlocking E-commerce Insight Trends and Strategies for Business Success นะครับได้เผยเห็นถึงความพยายามนะครับแล้วก็ความหวือหวาของตลาดอีคอมเมิร์ซไทยที่ทะยานขึ้นสู่อันดับที่ สอง ของภูมิภาคไปแล้ว มูลค่า เก้าแสนแปดหมื่น ล้านบาทนะครับในปีที่แล้วรองจากอินโดนีเซีย ซึ่งเป็นประเทศที่ใหญ่กว่าเราประมาณ สี่ เท่ากว่านะครับอยู่เล็กน้อยเท่านั้นเอง คุณธนาวัฒน์มาลาบุภาครับเป็น co-founder ของ E-Telligence เปิดเผยบอกว่า ตลาดมีแนวโน้มต่อเนื่องไปนะครับ สิบสี่เปอร์เซ็นต์จนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด เลย แต่สิ่งที่น่าจับตามองครับคือปีหน้า สองพันยี่สิบห้า จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของวงการ เมื่อพฤติกรรมการช้อปปิ้งออนไลน์น่าจะซับซ้อนเหมือนกันกับเขาวงกตที่จะมีทางเลือกเยอะแยะมากมายทีเดียว น่าสนใจครับจากการสำรวจพบว่านักช็อปออนไลน์แบ่งออกเป็นหลายกลุ่มชัดเจนเลย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์คือกลุ่มแรกครับเป็นสาวกอินฟลูเอนเซอร์พร้อมที่จะเชื่อและซื้อตามรีวิว ในขณะที่อันดับต่อมาครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นนักล่าดีล เปรียบเทียบราคาจนกว่าจะพอใจ อันดับที่ สาม ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ครับเป็นกลุ่มนักวิเคราะห์ ต้องหาข้อมูลอย่างละเอียดก่อนควักกระเป๋า ที่เหลืออีก สิบสามเปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่เลยเป็นคุณแม่มือใหม่ เน้นความคุ้มค่าเป็นหลักเลย ทางด้านของคุณพุทธศักดิ์นะครับตันติสุทธิเวช Deputy Director ของ Data Research Product จาก Wisesight บอกว่า Gen Z กำลังสร้างปรากฏการณ์ใหม่ด้วยการใช้โซเชียลมีเดียเป็นแหล่งค้นหาสินค้าถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์โดยเฉพาะ TikTok ครับที่ถือว่ามาแรงแซงโค้งโดยความสดใหม่ของคอนเทนต์ทำให้ผู้บริโภครู้สึกอินกับสินค้ามากกว่าการค้นหาแบบดั้งเดิม โดยทางด้านนะครับคุณพุทธศักดิ์บอกว่าข้อมูล เก้า เดือนแรกของปีนี้ครับพบว่ามี engagement ในตลาด อีคอมเมิร์ซ สามร้อย ล้านบาท สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์มาจากอินฟลูเอนเซอร์รองลงมา สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์มาจากผู้ขาย สิบเปอร์เซ็นต์มาจาก Own Media ในขณะที่ทางด้านของ Chief Customer Office จากสยามพิวัตรครับคุณปานเทพนินสินทบเปิดเผยมุมมองที่น่าสนใจว่าถึงแม้ว่า อีคอมเมิร์ซจะบูมแต่ศูนย์การค้ายังมีความสำคัญในฐานะที่เป็น social hub โดยความถี่ในการเข้าศูนย์การค้าอยู่ที่ ห้า ครั้งต่อเดือน สะท้อนให้เห็นว่าผู้คนยังต้องการพื้นที่จริงสถานการณ์พบปะสังสรรค์ด้วย น่าสนใจไม่แพ้กันครับ คือการเปลี่ยนแปลงของกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เข้ามาจับจ่ายใช้สอยในประเทศไทย โดยเฉพาะนะครับกลุ่ม เอฟ ไอ ที Free Independent Travelers อายุ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบห้า ปี มองหาประสบการณ์การท่องเที่ยวมากกว่าการช้อปปิ้งแบบดั้งเดิม คุณปานเทพชี้ให้เห็นนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงน่าสนใจในพฤติกรรมผู้บริโภคปีหน้า โดยเฉพาะกลุ่มสินค้า Luxury ผู้บริโภคลดการซื้อลงตามกระแส แต่หันมาให้ความสำคัญการคุ้มค่าเงิน และมองหาสินค้าก็คือ timeless และ quiet luxury มากขึ้น ปีหน้าครับ สองพันยี่สิบห้า จะมีการคาดการณ์นะครับว่าเป็นปีแห่งความเร็ว โดยเฉพาะตลาด Quick Commerce ในไทยจะเติบโตปีละ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์เพราะยิ่งส่งของได้ไว ยิ่งได้ใจผู้บริโภค ขณะเดียวกันครับ value for money จะกลายเป็นปัจจัยสำคัญในการตัดสินใจซื้อ โดยผู้บริโภคจะมองหาสินค้าที่คุ้มค่าและคุ้มราคาครับ
เชื่อว่าตอนนี้หลายคนคิดหนักนะคะ ก่อนจะใช้จ่ายในแต่ละครั้งนะคะ ก็ต้องดูว่าเราเป็นคนแบบไหนตามอินฟลูเอนเซอร์หรือเปล่าล่าดีลหรือเปล่าหรือว่าเน้นความคุ้มค่านะคะพี่วิทย์ล่ะเป็นคนแบบไหน
โอ้อายุมากแล้ว เป็นคนที่ประหยัดมากกว่าใช้แล้ว
<laughs> เก็บมากกว่าใช้
<laughs> พอดีพอดีดูรายการ New Gen Investor
อืมขอบพระคุณค่ะ
โอเจนก็เพราะอันนี้สำคัญนะ
<laughs>
ใช้เหตุผลไว้ก่อน
อ่าฮะ
ซื้อของเชื่อไหมครับ ด้วยอายุนี่นะ ตื่นเต้นได้สามวันอะ
อืม
หายเห่อละแล้วก็ซื้อสิ่งใหม่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ากดดันตัวเองสามวันไม่ซื้อประหยัดไปหนึ่งละ
<laughs> จริงค่ะ
กดดันอีกสามวันไม่ซื้อประหยัดไปอีกหนึ่งละ
อา
ต่อไปต่อมาไปดูตัวเลขในบัญชีกับในพอร์ต
อืม
ดีขึ้น อันนี้ super passion ละ
นี่ happy เลย
นะจะจะดู Morning Wealth ก็ต้องวินัยทางการเงินต้องมานะ
ใช่ค่ะโอ้โหขอบคุณมากนะคะ ก็ได้สองรายการเลยนะ <laughs> Morning Wealth นะคะ กับ New Gen แล้วก็อย่าลืม
เอาของก็ดีต้องโปรโมทหน่อยดิ
ถูกต้องแล้วก็ย้อนไปดู
อ่า
eight minutes ได้ด้วยเอ
อ่าแต่สำคัญมากชีวิตมนุษย์เราต้องอะไรรู้ไหมฮะว่ายทวนน้ำครับ
อนะคะ อืม
อยากได้ต้องกดดันไม่มีวินัยต้องสร้างวินัยโลกเรามันมีแค่นี้จริงๆนะ
เราถึงจะเป็นคนกลุ่มน้อยนะคะ ไม่งั้นก็จะเป็นเหมือนคนทั่วๆไปเนาะ
ถูกต้องเช่นการที่ตื่นมาแล้วไม่ว่าจะเป็นพวกเราก็ดี
<laughs>
คนที่ตื่นมาดูเราตอนเช้านี่ก็ว่ายทวนน้ำได้แล้วไง
ค่ะ
ขยายผลต่อไปครับ
จริงเวลาไปเจอคนที่บอกว่าตื่นมาดูเนี่ยจะขอบคุณว่าขอบคุณที่ตื่นมาเป็นเพื่อนกันเพราะทีมงานทุกคนตื่นเช้ามากนะคะแล้วก็ต้องเตรียมงานกันบางส่วนเตรียมดึกบางส่วนมาเช้านะคะก็จริงๆมีนับสิบชีวิตเนาะที่อยู่ข้างหลังพวกเราสองคนอาจจะเห็นของเราเป็นฉากหน้าแต่จริงๆมีหลายคนมากนะคะที่ทำให้รายการนี้เกิดขึ้นแล้วก็อยากจะขอบคุณที่ตื่นมาเป็นเพื่อนกันทุกเช้าจริงๆ
อืม อ่า ถูกต้อง อืม อืม ขี้ตาแฉะทุกวันนะครับแต่พวกเราต้องพูดว่าตื่นขึ้นมาถ้าเราไม่ตื่นคนดูเราก็ไม่ตื่นเช่นกันอืม
อ่านะคะฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth ค่ะ